ถ้าดวงดีก็ได้เยอะอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ จะ อันนี้ก็ป่าอ้อยสูง หน่อยเนาะครับเนาะสูงหน่อย แต่ก็ออกเหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับ ป่าอ้อยสำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องป่านี่แปลงนี่เนาะครับเนาะนี่พี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก ที่ได้มาเนาะครับเนาะนี่ ก็เป็นดอกใหญ่พอสมควรเนาะ เดินหาอยู่ในป่าอ้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมสวัสดีครับจนล่าลอยเนาะครับเนาะเดินหาจนล่าลอย คนไหนดวงดีก็เจอไปเนาะครับเนาะสำหรับการหาเห็ดในป่าอ้อย สำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่นี่ได้ได้ดอกที่ไม่บานเนาะครับเนาะไม่บาน คนเดินหาอยู่ในป่านั้นก็มีเนาะครับดู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ อันนี้ก็ป่าอ้อยสูง หน่อยเนาะครับเนาะสูงหน่อย แต่ก็ออกเหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับ ป่าอ้อยกำลังขึ้นเนาะครับเนาะนี่ แต่ก็ออกอยู่เด้อครับเด้อกลางเดินนี่ก็ออกเนาะครับเนาะนี่ เห็ด ออกในกลางเดินแต่คนไม่ได้ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่ใครจะไปเจอเนาะครับเนาะเพื่อนๆ พาพี่น้องมาดูชมบรรยากาศดู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ เดินหาอยู่ในป่าอ้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียง ก็ได้มาหาเนาะครับเนาะได้มาหาป่านี่แปลงนี่เนาะครับเนาะนี่พี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก ที่ได้มาเนาะครับเนาะนี่ ก็เป็นดอกใหญ่พอสมควรดูบรรยากาศเด้อครับเด้อพี่น้องนี่สถานที่เนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศสถานที่หาเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ไม่ใช่แคบๆเด้อครับเด้อพี่น้องคุณ ระยะพื้นที่เนาะครับเนาะเป็นพันๆไร่พุ่นละพุ่น ไปจนถึงเขาพุ่นเนาะครับเนาะถ้าจะเดินหาจริงๆหาเห็ดนี่ ก็ได้มาหาเนาะครับเนาะได้มาหาสำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่นี่ได้ได้ดอกที่ไม่บานเนาะครับเนาะไม่บาน คนเดินหาอยู่ในป่านั้นก็มีเนาะครับเนาะครับเนาะเป็นป่าอ้อยเล็กๆเนี่ย อันนี้ข้าวโพดเขากันเนาะครับเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ดอกดอกไม่สวยเนาะครับเนาะดอกไม่สวยเท่าไหร่นี่ สำหรับเห็ดโคนเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดปวกเนาะพี่น้องเห็ดปวก ป่านี่แปลงนี่เนาะครับเนาะนี่พี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก ที่ได้มาเนาะครับเนาะนี่ ก็เป็นดอกใหญ่พอสมควรสำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นเห็ดบานๆเนาะครับเนาะเพราะว่าออกแต่เมื่อวานแล้วคนมาหาไม่เจอเนาะ ดู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ คนมายังไม่เจอก็เลยบานเนาะครับเนาะพี่น้องก็เลย นี่เนาะ เดินหาอยู่ในป่าอ้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียง นี่ ก็จะเป็นเห็ดบานๆเนาะครับเนาะเพราะว่าออกแต่เมื่อวานแล้วคนมาหาไม่เจอเนาะ เนาะครับเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ดอกดอกไม่สวยเนาะครับเนาะดอกไม่สวยเท่าไหร่นี่ สำหรับเห็ดโคนเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดปวกเนาะพี่น้องเห็ดปวก แค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมสวัสดีครับแค่นี้เนาะครับเนาะ เพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมสวัสดีครับดู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ ก็ได้มาหาเนาะครับเนาะได้มาหา ดูบรรยากาศด้วยครับเด้อพี่น้องนี่สถานที่เนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศสถานที่หาเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้อง เดินหาอยู่ในป่าอ้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมสวัสดีครับป่านี่แปลงนี่เนาะครับเนาะนี่พี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก ที่ได้มาเนาะครับเนาะนี่ ก็เป็นดอกใหญ่พอสมควรเนาะครับเนาะชมบรรยากาศ สถานที่มาหาเห็ดเนาะครับเนาะหาเห็ดพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนป่าอ้อยน้อยๆดูบรรยากาศเด้อครับเด้อพี่น้องนี่สถานที่เนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศสถานที่หาเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ป่าอ้อยสูง หน่อยเนาะครับเนาะสูงหน่อย แต่ก็ออกเหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับ ป่าอ้อย อันนี้ก็ป่าอ้อยสูง หน่อยเนาะครับเนาะสูงหน่อย แต่ก็ออกเหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับ ป่าอ้อยปู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ กำลังขึ้นเนาะครับเนาะนี่ แต่ก็ออกอยู่เด้อครับเด้อกลางเดินนี่ก็ออกเนาะครับเนาะนี่ เห็ด ออกในกลางเดิน เนื้อที่เนาะครับเนาะไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ ที่การเดินหาเห็ด เดินหาจะ เนื้อที่เนาะครับเนาะไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ ที่การเดินหาเห็ด เดินหาจะเนาะครับเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ดอกดอกไม่สวยเนาะครับเนาะดอกไม่สวยเท่าไหร่นี่ สำหรับเห็ดโคนเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดปวกเนาะพี่น้องเห็ดปวกสำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะชมบรรยากาศ สถานที่มาหาเห็ดเนาะครับเนาะหาเห็ดพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนป่าอ้อยน้อยๆสำหรับเห็ดนี่ ก็จะบานๆไปแล้ว วันนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง คนไหนดวงไม่ดีก็ไม่เจอเนาะคนไหนดวงไม่ดีก็ไม่เจอจนล่าลอยเนาะครับเนาะเดินหาจนล่าลอย คนไหนดวงดีก็เจอไปเนาะครับเนาะสำหรับการหาเห็ดในป่าอ้อย ดู นี่ได้ในถุงนี่เนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ เห็นบ่เนาะนี่นี่เนาะครับเนาะ ก็จะออกบานๆไปแล้วเนาะครับเนาะนี่ จนล่าลอยเนาะครับเนาะเดินหาจนล่าลอย คนไหนดวงดีก็เจอไปเนาะครับเนาะสำหรับการหาเห็ดในป่าอ้อย แต่คนไม่ได้ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่ใครจะไปเจอเนาะครับเนาะเพื่อนๆ พาพี่น้องมาดูชมบรรยากาศจนล่าลอยเนาะครับเนาะเดินหาจนล่าลอย คนไหนดวงดีก็เจอไปเนาะครับเนาะสำหรับการหาเห็ดในป่าอ้อย ป่านี่แปลงนี่เนาะครับเนาะนี่พี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก ที่ได้มาเนาะครับเนาะนี่ ก็เป็นดอกใหญ่พอสมควรกำลังขึ้นเนาะครับเนาะนี่ แต่ก็ออกอยู่เด้อครับเด้อกลางเดินนี่ก็ออกเนาะครับเนาะนี่ เห็ด ออกในกลางเดิน เนื้อที่เนาะครับเนาะไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ ที่การเดินหาเห็ด เดินหาจะดูบรรยากาศเด้อครับเด้อพี่น้องนี่สถานที่เนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศสถานที่หาเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็